สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง 9noi นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Generation EP ที่ 14 แล้วนะครับ โอเคก็ มาต่อกันจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ วันนี้เราจะไปล่าลาฮาลอสกันนะครับ quest สุดท้ายละของ 5 ดาวนะครับ ไปกันยาวๆเลย โอเคก็ ลาฮาลอสนะครับ เราก็เจอ กันมาแล้วในภาค 3RD นะครับ ก็เป็นเพื่อนเก่าอีกหนึ่งตัว ซึ่ง ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ สถานะไฟแรงมาก ลาฮาลอสตีแรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ ถ้าใครอยากจะทำชุดก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเป็นชุดที่ดีมากๆนะครับสำหรับชุดลาฮาลอส มี skill ที่เด่นๆก็คือตีจุดอ่อนนะครับ Thunder Riser นะ แล้วก็มี skill Attack นะครับ เพิ่ม Attack ให้แรงขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่ม Attack ให้เยอะขึ้นไปอีก ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ ก็2 skill เป็น skill ที่ตีแรงทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง Thunder Riser แล้วก็ Attack นะ ใครอยากได้แรงๆนี่ชุดลาฮาลอสนะครับ ดีสุดๆแล้วนะครับ สำหรับโปรแรงนะ แต่ เราก็ใช้ชุดนี้ไปก่อนนะครับ ชุด แยนกาลูก้านะครับ เราใช้ชุดนี้ยาวๆไปก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่อยากเปลี่ยนนะครับ เพราะ ว่ามันมี skill กันเสียง 100% นะ มัน ค่อนข้าง กันได้เยอะกว่านะ เราเล่นเป็นสายแบบ พิวๆนะครับ เราเล่นเป็นสายแบบเร็วๆ เพราะฉะนั้น skill กันเสียงนี่ค่อนข้างจำเป็นนะ ทำให้เราไม่โดนขัด โอเคมาเจอนะครับลาฮาลอส ดูกันว่าจะใช้เวลาล่ากี่นาทีนะสำหรับตัวนี้ มาดู step กันสักหน่อยมีอะไร แปลกใหม่หรือเปล่าถ้า skill ของมัน เอา buff แดงมาก่อนนิดนึง ขโมย buff แดงมาแล้ว นี่ไงบินก่อน รอบนี้เรา ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเล่นพองแมลงมันโดดได้นะครับ แล้วแถม เฮ้ยแถมเราไม่โดนขัดจากเสียงด้วยนะครับ ปกติเวลาเราเล่น 3RD เนี่ย เวลามันโกรธมันจะตะโกนนะครับ แล้วเสียงของมันทำให้ โดนขัดจังหวะด้วยครับ เต็มหน้า ยังไงจ๊ะ นี่ไงล่วงดิล่วงกลางอากาศ ยังไงไม่สะทกสะท้าน ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เรียบร้อยเป็นตัวที่ขี่มอนง่ายอยู่นะตัวนี้ นี่ไงส่ง แมลงไปเก็บบับ หน้าด้านๆแปะต่อแล้วคอมโบเรื่อยๆ โดดฟันสวย โอ้โหสะบัดหาง มอนบินได้เราก็บินได้นะครับเราไม่กลัวลำนี้ ถือว่า เล่น ชิลเลยมีทั้งการเสี่ยงแล้วก็โดดได้นะครับเรา นี่จ้ะ ก็ยังคงเป็นจุดอ่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับตรงขามันเป็น มอนที่ล้มง่ายนะนี่ไง ตะโกนก็ไม่มีผลนะครับไม่มีผลกับเราอุ้ยโหแต่อันนี้ค่อนข้างจะมีผลนะครับพิษ แอนติโดต้องเข้าแล้วล่ะ ค่อนข้างแรงนะครับพิษเนี่ย นี่ไงเรามี ลมด้วยนะครับอย่างที่บอกนะเพราะว่า มอนมันเป็นมอนบินได้นะมันจะมีลมอยู่แล้วนะ แล้วลมก็แรงด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครมี skill กันลมเนี่ยแนะนำเลยนะ การเสียงกับการลมเนี่ย สองอย่างเนี้ย ถ้า ใส่ skill ได้เต็มเนี่ยบอกเลยว่า กันได้ทุกอย่างนะ เราจะล่าง่ายขึ้นมากๆนะถ้ามีการเสียงกันลมนะคู่กันนะ หรือถ้าเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็แนะนำให้เอากันเสียงนี่แหละง่ายสุดแล้วนะครับเพราะ monster มัน เวลามันโกรธมันก็ตะโกนทุกตัวอยู่แล้วนะ เว้ยโอ้โห ก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะลาทลอส ท่าพ่นไฟแรงจัด ไปก่อนละกัน เดี๋ยวมา โอเค กินเลือดไปก่อนช่วงนี้ มีกล้าไปเลยนะ ค่อนข้างจะ แรงมาก ตัวนี้นะครับ บินมาชนเลย ปาเพนบอลก่อนละกัน โดดฟัน สวยล้มอีกแล้วนะครับ ขี่ได้อีกสักรอบหนึ่ง สับยาวๆแล้วยังไงปีกแหกด้วย ปีกแหกง่ายจัง ฟันหน้าแปะ ฟันยาวๆไปก่อน ขโมยแบบแดงมาเล็กน้อย หมุนตัวมาจังหวะนี้ยังไง สะดุ้งไปหนึ่งจังหวะ ขโมยบัฟขาวมาก่อน คู่หน้ามาอีกแล้วนะครับ คอมโบบัฟ ขาวแดง ตามไปก่อนนะโหเปลี่ยนโซนไกลเลย เป็น monster ที่บินเปลี่ยนโซนแล้วมันเปลี่ยนไกลนะครับ ตามไปก่อน ยาวๆ ค่อนข้างจะ เดินไกลนิดนึง เปลี่ยนโซนหลายรอบนะครับ ไปโซน2มาเลย กว้างมาก โดดฟันกลางอากาศร่วงไปดิ สวย ไม่ต้องใช้แฟลชบอมเลย ถึงกับร่วงกลางอากาศ แล้วนอนต่อนะครับ นอนแบบนี้ก็วางไปก่อน วางระเบิด2ลูก แล้วก็จุดนะครับ โอเค เตรียมพร้อม ปลุกขึ้นมาเรียบร้อย ปลุกด้วยระเบิด หน้าสั่นไปเรียบร้อย ถึงกับแหกปากโวยวาย โดด ฟัน สวย เฮ้ยโห โดนพิษอีกแล้วนะ โดดกัน เดี๋ยวไปแก้พิษก่อนนะ แอนติโดต เติมเลือด ผมไม่ค่อยชอบใช้ herb สักเท่าไหร่นะครับ มันเพิ่มเลือดน้อยเกินนะครับ แล้วมันต้องกดหลายรอบนะ มันเสียเวลานะครับ ปกติแล้วถ้าเราจะเพิ่มเลือดเนี่ย แนะนำให้ ใช้อันที่เพิ่มเยอะๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะ เรา craft ใหม่ได้นะครับ หาวัตถุดิบ craft ใหม่ได้เรื่อยๆ เพราะว่าการที่เราใช้ ที่เพิ่มเลือดเยอะๆไปก่อนเนี่ย มันทำให้เราล่าได้ไวมากขึ้นนะครับ เรากินเลือดหนึ่งทีเนี่ยเลือดเต็มหลอดถือว่าเร็วแล้วนะครับ จะมาเสียเวลากับการกินเลือดหลายรอบมัน ค่อนข้างจะ เปลืองเวลาเกินไปนะ ถ้ากินอันเยอะได้ก่อนก็กินอันเยอะไปเลยนะครับ เพิ่มทีเดียวเต็มเนี่ย ถือว่าทำให้เรา มีเวลาในการล่ามากขึ้นนะครับ ทำเวลาในการล่าได้เร็วขึ้น ไม่ต้องมาเสียเวลากับการกินเลือดหลายๆครั้งนะ กว่ามันจะเต็มหลอดเนี่ย โอ้โห โดน ผมเลยไม่ค่อยชอบใช้สักเท่าไหร่นะครับ herb อะ รวมไปถึง potion ด้วยนะ ปกติก็ไม่ค่อยชอบใช้เหมือนกัน ถ้าได้ craft ของเนี่ย แนะนำให้ craft Ancient Potion นะ เพิ่มทีเดียวเต็มเลยนะ แล้วก็ Max Potion นะ สองอันเนี้ยเป็นไอเทมที่ ต้องพกไว้นะครับ ถ้า craft ได้ Max Potion จะพกได้แค่2อัน แล้วก็ Ancient Potion จะพกได้แค่อันเดียวนะ ซึ่งมันเป็น ไอเทมที่ดีนะ เพราะว่ากด กินทีเดียวเนี่ยเลือดเต็มหลอดเลยนะครับ ทั้ง Max Potion แล้วก็ทั้ง Ancient Potion นะ Ancient Potion นี่จะเพิ่ม Stamina ด้วยนะครับ เต็มหลอดแล้วก็เลือดเต็มหลอดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้จบกันไปนะครับสำหรับลาทารอส ได้ของมาเยอะเลย แต่ก็ไม่น่าได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ถึงจะเป็นตัวที่ ชุด ดี มากๆ อาวุธก็ดีด้วยนะครับ แต่ก็ น่าจะได้ใช้ของตัวอื่นแหละ ชุดก็ ชุดเดิมใส่ไปก่อนนะครับ ของเราเยียนกาลูก้า ใช้ได้ยาวๆอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ส่วนอาวุธลาทารอสน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะอาวุธตีธาตุไฟ ตอนนี้รู้สึกว่าภาคนี้จะมีหลายตัวให้น่าเล่นอยู่นะครับ ให้เลือกใช้กันเยอะอยู่ ประมาณนี้นะ เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ Urgent Quest ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ